มาครับพี่น้องมื้อนี้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ปิ้งปลาดุกเด้อพี่น้องเอ้ยซุปหน่อไม้ปิ้งปลาดุกปลาดุกครับโตไงพี่น้องมา เนี่ยพี่น้องเอ้ยมายกแรกแหกหมันครับบ่ต้องเว้าหยังมากมายสีมันลืมตึมต่ำเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้
ตึมต่ำ
โอ้ปลาดุกมันครับ อันนี้ดาวแล้ววะเราก็เลี้ยงเนี่ยปลาดุกเลี้ยงกบแล้ววะ
มันแซ่บไหม
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนซีกันหอดสู้ผู้สุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมื้อนี้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ปิ้งปลาดุกเด้อพี่น้องเอ้ยซุปหน่อไม้ปิ้งปลาดุกปลาดุกครับโตไงพี่น้องมา เนี่ยพี่น้องเอ้ยมาครับแซ่บๆกันครับวันนี้กินข้าวกินน้ำหาปลาข้าวปลาปลาเด้อพี่น้องครับอันนี้ก็บักโม่ครับพี่น้องบักโม่เหลือง โมโมโมพี่น้องเอ้ย มาครับแซ่บๆกันครับ ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ซุปหน่อไม้ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุก
ปลาดุกไห่ปลาดุกหน้าก็บ่มี
ปลาดุกซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย มายกแรกแหกหมันครับบ่ต้องเว้าหยังมากมายสีมันลืมตึมต่ำเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้
ตึมต่ำเนี่ย
โอ้เสียบครับพี่น้องเอ้ย มีทางตาหางปลาดุก หอมขวาพี่น้องเอ้ย
เจ้าโม่ มันก็เป็นหยอดผักเกษตรอ่อน
กินแล้วก็แซ่บแซ่บพี่น้องซุปหน่อไม้ครับ
มาเด้อจ้ะ
ปิ้งปลาดุกครับ
ซี่สมองสุบอน
อ๋อปลาดุกมันครับ
เราอยากเลี้ยงอยู่เอา เลี้ยงไว้คือปูรุ่นน่ะ
อันนี้ดาวแล้ววะเราก็เลี้ยงเนี่ยปลาดุกเลี้ยงกบแล้ววะ บุตรนี่เรากินน้ำเหล้า
เราเลี้ยงได้ใส่
เนี่ย
เลี้ยงใส่ใส่ ใส่กระสัง
กระช่างแม่ มันเดียว
เขามีองค์หวังหน่อยหนึ่งเขาบอก
เอาเลย ไอ้ทูบมันแตกตื้มกันเถอะ
องค์ วังปลาเข็ง ก็ปลาดุก เลี้ยงยังดีกว่ากัน ดีทั้งสอง
ว่าแต่เรียก
ปลาดุกเนี่ยค่ะ ลูกกินดีเลย มันแซ่บไหม
เดี๋ยวมันตาย
ปลาเข็งเขากินยาก กินแต่เขียบ
มัน
แซ่บอยู่ เหยียบแซ่บไหม มัน จวนด้วย
ใส่ยังแซ่บ เห็ดออกไปเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้ละฝนงดเห็ดสิออกครับ มันลงไปเป็นไงเนาะ เอาเห็ดพรแซ่บครับพี่น้องอ่อนๆ แพ้ครับออกก่อนพี่น้อง
มันยังใสแล้วว่ะเนี่ย
ว่าวางเลย เราบ่ได้น้ำมูทำเห็ดครับ
ทำสิกลัวเฮ็ดพอมายังไกลแท้ อยู่ไกลหม้องใดมีไปไหมเฮา ถามเราถาม
ก็เอิดมาแล้วก็บ่มาแล้วหมู่เราดูใส่เห็ดพอ
เห็ดก็กำลังเริ่มออก ทางบ้านเราก็ได้ ไปสวยก็บ่ได้
ไปแต่เดียวก็ลืมมาแบบ พยายามกดในทุนหลักว่าท่านเล่า ครับครับ
แม่นบ่
อย่าง ประมาณ ฟังเสียงว่าเสียงกับลูกชายเนี่ย
ข้อยว่าแม่นอยู่เดะ
ว่าแม่น
มื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ ไปนอนสุนทรภู่ไปแม่เพิ่นว่า เป็นหยังว่าสิแต่งตัวเป็นนั่น วรรณคดี วรรณคดีไทย แต่งเพิ่นโรงเรียนเพิ่นสิให้แต่งเป็น อั่น คนละตัวหนึ่งละครแหมเพิ่น
อืม
คิดว่าเดะเห็นซุปีเพิ่นให้เฮ็ดจั่งซั้น
เออแสดงกับหมู่อยู่บ่
ก็สิได้แต่ง ตั่ว คิดว่าคันเพิ่นให้เฮ็ดน่ะ คนละตัวเป็น ตัวละคร
มันเป็นหยังมันต่อใหม่บ่
หึ
ต่อใหม่เลย
จะว่าเป็นหยังคือสุด ข้อยว่าเงาะป่าเดะ
บ่คือแล้วเหมือนเลย
<laughs> เลาก็สิถอดรูปอยู่
ยามใดจั่งสิถอด ปลาดุกมันครับพี่น้อง อาหารบ้านๆเฮาก็จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ป่นแหน่ลวกผักแหน่ ปลาแหน่กบเขียดแหน่นะครับ ปลาแดกบองแหน่ไปซั่นละส้มแหน่ลาบงัวแหน่
บ่ดูๆนี่บ่เลี้ยงสมหลายมื้อแล้วนี่
คืออยากส้ม
เจ้าอยากเนี่ย
เป็นบักพริกอยู่หั่นมา
ขึ้นมามั่ง
นั่น ว่าแล้วหามาคั่นต่อ
กินซุปหน่อไม้ก่อน แล้วคันให้กินดอก ไข่ความสุข
ไว้ครับ
ไข่ค่ะ
ตุ๊บตูดของหวานพี่น้องเลย
แตงโม ปลาดุกกินหมองหางมันแซ่บเลย
โอ้แซ่บครับพี่น้องเลย
หางอีหลีใหม่
เอาจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องเปิดยามใดเห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอเสื้อเพิ่นว่าเรียนนี้บ่เห็นซ้ำเพิ่นว่าเอาคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ